ขอ combo หน่อย อู้ทุกคน ดอกนี้จุกมาก อือหือก๊อกก๊อกก๊อกก่อนชมคลิปนี้นะคะ ฟังหมวยนิดนึงนะ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงแล้วก็ความสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ สำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทุกคน ต่อไปก็รับชมความสนุกสนานจากช่องอมวยช่วยเบ็ดได้เลยจ้า ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับน้องหมวยอีกแล้วค่ะ ในช่องอมวยช่วยเบ็ด และเกม Lucky Neko สุดปังพลังเหมียวของเขานะคะ อือหือบอกเลยว่าเกมนี้สุดปังอลังการ ดาวล้านดวงจริงๆทุกคนมาค่ะทุกคนสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ เข้ามาดูหน้ากติกาเกมหน้า Playtable ตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ ไปค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาในแบบฉบับของคนทุนน้อยเบี้ยน้อยหอยน้อยนะจ๊ะ bet เริ่มต้น ยี่สิบ ไปเลยซื้อไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะทุกคนมารอลุ้นกันจ้า ซื้อฟรีไป สิบ รอบถ้วนนะคะ อือหือมาดูกันว่า วันนี้เนี่ยทุนน้อยๆอย่างเราๆเนี่ยจะสามารถแตกได้สุดปังขนาดไหนมารอลุ้นกันเลยจ้ะมา combo แรกของเราคูณสี่ไปก่อนเลยค่ะ สวยๆ อือหือยาวไปใจยาวไป โอ้โห โอ้โห ไปให้สุดค่ะทุกคนไปให้สุด อือหือค่ะ ตัวเชื่อมอีกนิดนึง อือหือได้ไป สามร้อยสี่ super mega win จ้า เปิดหน้ามาดีค่ะทุกคนเปิดมาดีมาก เออ คูณหกไปอีกหนึ่งกลุ่มค่ะทุกคน อือหือสองร้อยแปดสิบแปดเบาๆจ้า ไปกันต่อค่ะทุกคนอีกห้ารอบว่าไง อู้ combo รัวๆไปเลยจ้ะ โอ้โหหนึ่งรอบถ้วน สองร้อยแปดสิบแปด mega win ค่ะทุกคน มาอีกสี่รอบตอนนี้น้องเหมียวคูณแปดแล้วนะจ๊ะ ยังไงต่อยังไงต่อ อือหือ โคมแดงก็มาคูณแปดไปเลยสิคะ สองร้อยสี่สิบ จุกจุก super mega win ไปเลยไปค่ะทุกคนอีกสามรอบที่เหลือ อือหือข้าวห่อสาหร่ายคูณสิบไปเลยสิคะ โอ้หนึ่งร้อยยี่สิบกรุบกริบค่ะ mega win ไปโลด มาไปกันต่อทุกคน โอ้โหโอ้โหคูณสิบยาวไป คูณสิบยาวไป โอ้โหได้มาสี่สิบเบาๆ และหนึ่งรอบสุดท้ายจ้า อืมไม่มานะจ๊ะพี่จ๋า มาดู total win โอ้โหขาดทุนไปนิดนึง อืมไปต่อสิคะจะรออะไรฟาดไปอีก หนึ่งพันห้าร้อยจ้ะ อย่าไปกลัว อย่าไปกลัว อืมได้ไปอีกสิบรอบยั่วยั่ว ไปต่อสิคะจะรออะไรเริ่มเลย มา น้องเหมียวมาก่อนเลยหนึ่งตัวทองทอง คูณสี่ค่ะ คูณสี่อือหือ เปิด combo แรกมาสวยๆ คูณหกยาวไปสิคะ อือหือ จุกจุกค่ะ จุกจุกฟาดอ่ะ รอลุ้นอีกหนึ่ง รอลุ้นอีกหนึ่ง โอ้โห มาแล้วจ้า ฟาดไปเลยจ้ะแม่ ปังไม่ไหวทุกคนได้เพิ่มมาอีกสิบรอบ อือหือฟรีในฟรี ฟาด big win ไปเลยจ้ะหนึ่งพันเจ็ดสิบสอง super mega จุกจุกอือหืออือหือคูณสิบแล้วค่ะทุกคนจังหวะนี้คูณสิบแล้วค่ะ ไปจ้ะ ไปค่ะ ไปให้สุด combo รัวๆ combo รัวๆ อือหือ อือหือ ได้ไปอีกหนึ่งกลุ่มค่ะสองร้อย super mega win อู้ปังไม่ไหว มา อือหือหนึ่งรอบถ้วนหนึ่งร้อยยี่สิบเบาๆจ้า mega win อู้อีกสิบห้ารอบเหลือๆเลยไปต่อสิคะจะรออะไร มา คูณสิบมา อือหือสามสิบเบาๆ น้ำจิ้มนะคะทุกคน ไปต่อค่ะ ไปต่อ มา อือหือเหมียวทองคูณสิบหกจัดให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบค่ะทุกคนอู้หูสองร้อยแปดสิบแปด super mega win ไปต่อค่ะ ไปต่อ น้องเหมียวมารัวๆเลยจ้ะพี่จ๋าขอ combo หน่อย อู้หูทุกคน ดอกนี้จุกมาก อือหือปังไม่ไหวทุกคน super mega win ไปโลดสี่พันสี่ร้อยอู้ดอกนี้ดอกเดียวคือจุกไม่ไหว ปังไม่ไหว มา อีกแปดรอบจ้ะพี่จ๋า อู้หูอู้น้องเหมียวมาอีกหนึ่งคูณยี่สิบสองแล้วค่ะทุกคนจังหวะนี้ combo มาหน่อย combo มาหน่อย อือหือ อือหือ น้องเหมียวมารัวๆเลยจ้ะแม่ มา combo K ไปเลยสิคะคูณยี่สิบสี่อู้หนึ่งดอกถ้วนจ้าเจ็ดร้อยหกสิบแปด super mega win ค่ะ มา อีกสามรอบจ้ะทุกคนอู้ combo K เล็กๆค่ะ combo K เล็กๆ อืมก็ big win แบบน่ารักได้หนึ่งร้อยสี่ mega win จ้ะพี่จ๋า อีกสองรอบค่ะ โอ้โห คูณยี่สิบแปดไปเลยสิคะทุกคน combo มาน้อยไปนิดนึง อือหือมาน้อยแต่มานะจริงๆ mega win ไปอีกร้อยสิบสอง มา อือหือข้าวห่อสาหร่ายมาจ้า มาจ้าเจต่อมาจ้าอู้พัดม่วงค่ะทุกคนพัดม่วงค่ะอู้ขาดอีกหนึ่งนะ เกือบโคมแดงได้ super mega win ไปหกร้อยสิบหกและหนึ่งรอบสุดท้ายอุ้ยมาจ้ะคูณสามสิบไปเลยจะปิดท้ายสวยๆอือหือปังมากแม่ total win เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบอือหือปังไม่ไหวทุกคน บอกเลยว่า คนทุนน้อยเบี้ยน้อยหอยน้อยอย่างเราๆนี่เล่นได้แน่นอนทุกคนเริ่มต้นซื้อ อือหือแบบเบาๆเลือก bet ยี่สิบ ซื้อฟรีแค่พันห้าร้อยเท่านั้นทุกคน มาค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องอาหมวยช่วยเบ็ดไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาติดตามกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะทุกคนว่าน้องหมวยจะพาเพื่อนๆ แตกปังอลังการขนาดไหนห้ามพลาดเลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้น้องหมวยต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะทุกคน